นักกีฬา เอ้ามาแล้ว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 ไปโน่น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 โอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เตะตึมอุ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมซ้อม เตะไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม เอาวางลงวางลง เตะ เตะ ตึม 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 โอ้ยจะเป็นมือประตูหรือเปล่าเนี่ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย เอาเลยเอาเลยเอาลูก ดำหมดแล้ว ทีมอะไรวะเนี่ย ชุดขาวเนี่ย เห็นไหม นะเตะวางวางแล้วก็เตะ วางลงวางลงเตะ วางลงแล้วก็เตะ ตึ้ม โอ้เลี้ยงบอลไวเลย มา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  มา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  ตึ้ม เฮ้ยเตะ ตึ้มเอา ไปกอดบอลแล้ว เป็นมือประตู เตะอ๋อ เห็นไหม เห็นไหม เอาเลี้ยงบอลไปแล้ว เลี้ยงบอลไปแล้ว เลี้ยงไปแล้ว โอ้โห กลับมา กลับมา โอ้ ไปยาวแล้ว โอ้ กลับมากลับมา ลัน เตะมา ตึม ตึม อู้เก่งยังเลย ฮะ ตึม เตะเตะเตะลูกเตะ เตะตึม ไวเหลือเกินไวเหลือเกินเดินไวเหลือเกิน โอ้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  เตะไป เอาโอ้โอ้ โอ้นักกีฬาเนี่ย <laughs> เป็นนักกีฬาเหมือนลุงกับพ่อเหรอ นะเอา เอานะเตะวางลงเตะ มือประตู กลับไปไหมนู่นนู่นนู่นกลับไปนู่น บ้าไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง โอ้ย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  เอาเตะ ตึ้ม ตึ้ม โอ้เก่งจังเลย ตึ้ม เอามาเตะ เอามา เตะมา เตะมา เตะบอลมาเก่งจังเลย ตึ้ม โอ้โห ไวเกินไปเลยดิ เตะตั้งเตะเตะอึ้งเอา เตะเตะ เตะเลย ตึ้ม โอ้เก่งอะเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา เลี้ยงมาเลี้ยงมา เตะ ตึ้ม โอ้เก่งจังเลยปรบมือปรบมือปรบมือ ปรบมือ โอ้สนุกไปเลยทีนี้ไม่หยุดเลย